วัดเจ็ดยอด เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย สันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรล้านนาหรือก่อนที่พญามังรายจะตั้งเมืองเชียงราย ต่อมาถูกทิ้งร้างภายหลังการรุกรานจากพม่า ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดเจ็ดยอดได้ถูกบูรณะปฏิสังขรณ์พร้อมกับการเดินทางกลับไปสร้างเมืองของคนท้องถิ่นที่อาศัยในพระนคร นำโดยพระเจ้ามโหตรประเทศ พระเจ้าเชียงใหม่ ซึ่งในขณะนั้นวัดและพระธาตุอยู่ในสภาพชำรุดผุพัง พระครูบาคันธคันทวโสจึงชักชวนชาวบ้านให้ช่วยกันบูรณะวัดตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบหก เป็นต้นมา วัดเจ็ดยอดได้รับสถานะพระอารามหลวงในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด